อิหยังลูก ย่างสำรวจหยัง พาหมาน้อยมาย่างจ้ะ ย่างตามแปลงผัก สาวบ้านดุงเพิ่งถอน เก็บหัวหอมใหญ่จ้ะ อยู่ในสวนจ้ะ ปลูกเองจ้ะ ปลูกแปดหัวได้มาบักหลายหนึ่งจ้ะ แปดหัว 10 หัวนี่จ้ะ มันออกเป็นกอจ้ะ นี่จ้ะ หอมแดง มันออกเป็นกอ ได้หัวใหญ่อยู่จ้ะ ปีหน้าสิปลูกหลายๆ อยู่จ้ะ นี่จ้ะ หอม เอาไว้กินจ้ะ อันนี้ก็แครอทจ้ะ กำลังสีงาม แล้วก็นี่จ้ะ ผักสลัด สลัดที่ปลูกที่เห็นน่ะจ้ะ สาวบ้านดุงกำลังเพาะไอ้กวางตุ้งจ้ะ ผักกวางตุ้ง แปลงนี้จ้ะที่เป็นหัวหอมแดงสาวบ้านดุง บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาจ้ะ คากับลูกน้อย ก็เลย เอ๊ะ แล่นอยู่แล้วจ้ะ ทางกลับบ้าน แล่นบ่ถ่าแม่เลย โอ้ย ถ่าอยู่จ้ะ ถ่าแม่บ่ครับ ครับ แม่มาแล้วครับ บอนบักหล่าไปไสแล้วลูก ฮะ บักหล่าคือมานอนอยู่นี่ลูก หม่องนอนมีเยอะแยะ มานอนกับสันรองเท้านี่แหละ มุดเข้าไป ไปบ่ แม่สิพาออกไปข้างนอก หื ไปบ่ ย้านแม่หนีบ่ มานอนเฝ้าประตูนี่ หึ ไปบ่นี่ โอ้ย เปิดแล้ว ไปบ่ หึ นอนหมดมื้อ กลางคืนบ่หลับบ่นอน ตื่นเพราะว่าย้านแม่หนีจ้ะ นอนเฝ้าหน้าประตู แม่ล็อกไว้ฝนตกจ้ะ ฝนมันตก หนูต้องอาบน้ำเด้มื้อนี้